เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้ เราจะมาทำอะไรกันหรอครับผมก็เดี๋ยวตามชื่อคลิปแล้วกันนะครับผมซึ่งเราต้องการ เลเวลจำนวนมากในการ enchant ชุดเกราะเรานะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีเพชรนะยังไม่ไปล่าเพชรแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจแล้วก็ส่วนหนึ่งครับ ตอนไปเล่นนอกรอบนี่หาเพชรไม่เจอเลยเพราะรู้สึกว่าแถวภูเขาเนี่ย เท่าที่เคยไปดูมานะเห็นอยู่ว่า แถวภูเขานี่จะเจอเพชรเนี่ยโอกาสเจอเพชรจะน้อยมาก น้อยกว่าแถวที่ราบราบธรรมดาแบบเนี้ยที่ราบแบบเนี้ยนะครับ โอกาสเจอเพชรจะสูงกว่าบนภูเขาอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะผมลองขุด เป็นแบบว่า เนี่ยขุดลงลึกไปแล้วก็ขุดเป็นห้องห้องห้องไปมันก็ไม่เจอ เจอแต่ redstone กับ lapis นะครับผม ก็ เจอแค่นี้แหละครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่เจออย่างอื่นนะก็เดี๋ยวเอาไว้ วันหลังคลิปหน้าแล้วกันเราจะไปล่าถ้ำผมจะได้เห็นถ้ำตรงนู้นนะ แถวหลังหมู่บ้านเนี่ย แล้วผมก็เจอหมู่บ้านอีกที่หนึ่งตรงนู้นด้วย เดี๋ยวขึ้นไปบนเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูบนนู้นนะ นี่นะครับคือ tower ที่เราใช้สร้างฟาร์มซอมบี้ฟาร์มแบบเลเวลนะครับ น่าจะดูแปลกๆหน่อยนะครับผมเป็นตัวบวกนะครับ ก็ต้องการดินจำนวนมาก หินหมดแล้วเนี่ยนะครับ หินหมดแล้ว จริงๆหินไม่ต้อง5-6 stack นะครับผมเกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงกับอันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วด้วยใช่ไหมครับ โอเคใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมรีบขุดเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมจะ fast forward แล้วกันนะเร่งความเร็ว เฮ้ย ละผมก็ขุดเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ คือโล่งโจ้งตอนแรกนี่ มันสูงประมาณ 3-4 บล็อกนะ ผมก็ถางหมดเลย ได้มาทั้งหมด 5-6 stack นะครับผมโหค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเราไปต่อเติมกันให้เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายข้างบนแล้วกันนะครับผม โอเค ไปกันเลยนะครับผม
Let's go.
ที่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมที่ผมสร้าง นี่ผมจะวาง hopper แทนนะ เดี๋ยวค่อยวาง เอ๊ะทำถูกป่าวะ ต้องสูงขึ้นไปบล็อกหนึ่งมั้ง ไม่ใช่ดิ เอา hopper วางเงี้ยถูกแล้วนะครับ วางแทนที่หินนี้ พอซอมบี้ตกมานี่มันก็จะ ส่งเลเวลมา แล้วผมก็จะทำกล่องนะครับทำกล่องมาตรงนี้ นี่ เอ้ย เอาส่งไงดีวะ เดี๋ยวส่งให้มันส่งมาทางนี้แล้วกันนะ แล้วกล่องวางนี้แล้วกันนะครับ 2 กล่อง อย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องการ gunpowder ด้วย แล้วก็ต้องการพวกกระดูก skeleton ทำ bone meal เหมือนกันนะ แล้วใช้ประโยชน์หลายอย่างนะ มันจะมีประโยชน์มากๆนะครับผม เอาละ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความยาวนี่คือ8บล็อก นี่นะครับผมให้ซอมบี้ผลักลงมาหลุมนี้ ผมคิดว่าโดดตรงนี้น่าจะตายเลยเพราะขนาดผมใส่ชุดเกราะเหล็กผมยังเกือบตายทุกคน ถ้าถึงมันไม่ตายผมก็มาต่อยเดียวน่าจะตายแล้วมั้งโอเคนะครับ ก็ เรานั้น ต้องต่อขึ้นไปก่อนโอเค ก่อนผมก็จะต้องเคลียร์ของให้โล่งนิดนึง เดี๋ยวเอาน้ำออกนะครับ เอานี้ออกโอเค แล้วก็ต่อขึ้นไปเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้และนั่นคือหมู่บ้านที่ผมพูดถึงนะนั่นคือหมู่บ้านที่ผมพูดถึง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นหมู่บ้านเก่าของผมป่ะที่ผมเคยมาอยู่นะ แต่วันนี้หมู่บ้านตรงอีกที่หนึ่งนะตรงนู้นแถวที่เดียวกันเลย ซึ่งหมู่บ้าน เนี้ยมันแตกต่างกับหมู่บ้านนู้นตรงที่ว่าหมู่บ้านเนี้ยมันเล็กมันเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับไม่มี blacksmith ไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็ค่อนข้างแย่นะครับแต่อันนี้ โอกาสถ้าผมเปิดกล่องในเนี้ยโอกาสเจอ emerald เยอะเนี่ยสูงกว่านะเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยเคยไปอยู่รอบนึงนี่หว่า นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำต่อกำแพงสูงๆนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลานี่ก็ตัดไปกันเลยนะครับตรงนี้แล้วนะครับผมเหลือแค่ปูหลังคา
ผมเสร็จตรงนี้
โอเคทีนี้ก็จะเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถขึ้นมาบนนี้มองวิวได้ทุกอย่างเลยเห็นไหม โอ้สุดยอด แต่รู้สึกว่าแถวนี้เป็นภูเขา gravel นะดู gravel เพียบเลย ซึ่งผมก็สามารถฟาร์ม gravel จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะไม่ต้องไปตรงไหนไกลเลย แล้วก็บ้านเนี่ยผมก็ต่อเติมไอ้นี่ไปหน่อยนะผมต่อเติมพวกหินขึ้นไปหน่อย ผมคิดว่าชั้น2จะใช้ทำเป็นห้องเก็บ วางโต๊ะ enchant นะครับนี่โต๊ะ enchant อยู่นู่นนะครับ แล้วก็ฟาร์มวัวผมอัปเกรดอะไรหลายอย่างนะก็ทั้งวางรั้ว ข้าวก็เอามันฝรั่งมาปลูกนะครับก็ผมชอบมันฝรั่งตรงที่ว่าเวลาอบแล้วเนี่ยค่ากินแล้วแก้ความหิวเนี่ยมันจะเท่ากับขนมปังนะครับผมก็คือ2หลอดครึ่ง ก็แล้วเวลาเราเอา ไปทำอาหารกินเนี่ยมันได้เยอะกว่าครับมันจำนวนเยอะกว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับพวกเนื้อสัตว์ส่วนวัวเนี่ยผมใช้ทำพวกหนังนะครับ ใช้หนังมาทำกับหนังสือใช้ทำโต๊ะหนังสือเพราะผม โต๊ะ enchant อะโต๊ะพวกโต๊ะหนังสือใช่ครับโต๊ะ enchant นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเกี่ยวพวก อะไรนะ อ้อยนะครับผม ใส่เงินได้เกือบ stack หนึ่งแล้วหนังวัวมีไม่กี่อันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ฆ่าวัวยังขยายพันธุ์ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปูหลังคาก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เราใช้เวลาไปประมาณ6 นาทีครึ่งแล้วนะครับ เราต้องรีบทำเลยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อเป็นการเปลี่ยนเวลาเนี่ยผมขอพัด fast forward แล้วกันนะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นการทำของผมนะว่า ผมทำจริงครับไม่ได้ ครีเอทีฟทำนะครับผมโอเค ไม่ใช่หรอกกลัวคนไม่เชื่อนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นก็แบบพอมีประสบการณ์อยากเล่นสมัยเด็กๆนะครับ ก็ยังไม่ชินกับเวอร์ชันใหม่นะครับโอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ fast forward เลยนะครับผมเย่ เอาละผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ ปูหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอายังเหลือหลังคานี้นี่หว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษนะครับ ลืมลืมลืมโอเค เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมโอเค โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ของจริงนะครับ ทุกคนไม่น่าพลาดเลยแล้วก็ปักท็อตให้เรียบร้อยซะ ทีนี้ก็ไม่มี monster เกิดตรงบนนี้นะเพราะว่าผมไม่อยากให้ monster เกิดบนนี้เพราะถ้าเกิดนี่ก็ คงจะได้เสียงร้องกันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ปักท็อตเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สว่างทั่วถึงแล้ว ปักอีกหน่อยแล้วกันนะครับ กันไว้ ตอนผมทำนี่เกือบตายหลายรอบแล้ว เพราะว่าผมลืมปักท็อตนะครับผมปักท็อตนี่เป็นเหตุได้นะครับ ก็คือ พวก creeper เนี่ยมันก็เกิดเต็มเลยครับใต้นั้น เพราะมันมีร่มไงมันมืด มืดพอที่จะให้พวก monster เกิดกันได้นะ ก็เกือบตายนะครับ เลือดนี่แบบหายไปครึ่งหนึ่งอะ นี่ก็ไอ้นั่นก็อ้าว ไอ้คนขายของตายหานะครับทุกคนมันตายแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 เอือ โอ้ย โห ผมเกิดไหนเนี่ย เดี๋ยวผมเกิดโอเครู้แล้วเกิดไหน ผมเกิดในที่ที่ ผม spawn มาตอนครั้งแรกเลยแบบว่าผมลืมนอนนะ โมแต่พูดมาก น้ำก็ไม่มีด้วยเอาไงดีอะครับ เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวเดินไปก่อน เดี๋ยวผมขอหาทางออกก่อนแล้วกันนะเพื่อเป็นการเสียเวลานี่ โอเคตัดไปนะครับผม เอาละผมก็ได้มาถึงหมู่บ้าน ที่ผมเคยอยู่นะครับผมก็เป็นหมู่บ้านเก่านะครับผม ซึ่งผมก็เดินมาจากทางใต้เพราะผมจำได้อยู่นะครับว่า ตอนที่ผมเล่นนะครับตอน EP 2 EP 3นี่แหละ ผมจะได้ว่าผมเคยมีแผนที่นะครับแล้วผมก็เดินมาทางทิศใต้นะครับ แล้วก็เจอหมู่บ้านนะครับ ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เจอของผมด้วยตรงนู้นนะครับนี่ฟาร์มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขุดไปหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับถ้าผมไปนั่นนะส่วนไอ้หมู่บ้านตรงนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผม เอาละโดดเหยี่ยมไปเลยแล้วกันนะ ทีนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมก็จะตัดไปก่อนตอนที่ผมถึงบ้านนะเพราะบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับนู่น ทางนู้นทางนู้นนะครับบ้านทางนู้นเดี๋ยวตัดไประหว่างทางแล้วกันจะได้แบบ ให้ดูน่าเชื่อถือนะครับว่าผมมันไม่ได้บินไป หาบ้านนะครับผม โอเคนะครับเป็นการเปลี่ยนไปแล้วก็ตัดไปแล้วกันนะครับผมเอาละผมก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วใช่ครับผมจำได้แล้วนะว่า ตอนนั้นผมเดินมาเก็บ พวกซีดเนี่ยมาทำ ปลูกข้าวนะครับแล้วก็เดินไปเดินมานี่ก็ไปเจอหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นหมู่บ้านแถวป่านี่แหละ แบบที่เดียวคล้ายๆกันเลยผมเดินมาแถวนี้นะครับแล้วก็ปีนขึ้นเขาไปดู รู้สึกว่าหมู่บ้านนั้นจะอยู่ทางขวาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันมันก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเพิ่งผมมาเก็บเมล็ดข้าวแถวนี้ แล้วก็แบบว่า เดินมาขึ้นเขานะครับก็คือแบบเผื่อจะเห็นอะไรไกลๆบ้างนะครับก็ เห็นไอ้นี่แหละครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะเดินมาเนี่ยจะเจอนี่ด้วยนะ นี่หมู่บ้านอยู่นี่นะครับ เย่เจอแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะต้องเจอนี่ด้วยนะ outpost ใช่เดี๋ยว บ้านผมอยู่ทาง outpost นะครับก็คือ ทางเนี่ย ทางไหนวะ ทาง เดี๋ยวขอครับขึ้น table ก่อนนะไม่ไหวแล้วหิวข้าวมาก เดี๋ยวผมต้อง ทำข้าวกินมั้ง เพื่อความอยู่รอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนอนในหมู่บ้านก่อนแล้วกันเอาเตียงไปด้วย เพราะว่าเผื่อแบบผมยังหาไม่เจอเนี่ยจะได้นอนมีเตียงนอนระหว่างทางนะครับ โอเคโดดลงไปเลยแล้วกันนะ จากทำฟาร์ม monster กลายเป็นตามหาทางกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย ก็เกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านแล้วผมจะสำรวจให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับผมเจอบ้านแล้วนะครับทุกคนก็เจอ outpost ที่เดิม โอเคนะครับ นี่เห็นสัญลักษณ์ค้อนทองอย่างนี้ใช่เลยบ้านผมนะครับ ใน Minecraft นี่มันยังไม่มีอะไรสร้างแบบนี้ได้หรอก หมายถึงว่าพวก NPC นะ ไม่เกี่ยวคนเล่นนะครับผม ใครๆก็สร้างได้ถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ย โอ้เดินกลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน คิดถึงบ้านนะครับ เลเวลหายหมดไอ้ของจะหายปะวะ ยังอยู่นะครับ โอเคเลเวลก็จะหายไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม ใช่นะครับหายไปเกือบหมดเลย โอ้โหหายไปหมดเกลี้ยงนะครับทุกคน แต่อุปกรณ์เรายังอยู่ครบนะครับ โอเค ก็เรื่องที่สอนให้รู้ว่าอย่าพูดมากนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้โหเละๆนะครับ โอเค ซึ่ง ผมก็ได้ทิ้งเตียงสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่ามั่นใจว่ามาถูกทางนะครับ ผมเดินมาจากทางใต้เหมือนเดิมเลยอย่างที่รู้นะครับ โอเคไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนผมเก็บแครอทจากหมู่บ้านมาด้วย เพราะว่ามันต้องใช้นะครับแครอทไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปเช็คข้างบนน่าจะเสร็จแล้วล่ะ ทีนี้ก็เหลือรอให้พวก monster นะมันไหลกันออกมานะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมจะต้องทำบ่อน้ำ infinity บนนี้ด้วยขี้เกียจเดินไปเดินมานะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ แค่จะต้องหา อย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรมากๆ นี่นะครับ อย่างนี้เลย เออมักง่ายนะครับ โอเค แล้วก็โดดลงไป ไม่ตายหรอกครับอย่างนี้เชื่อผมนะครับ โอเครอบนี้เซียนเซียนแล้วนะครับทุกคน ไม่เซียนนี่แบบโอ้โหยังกระจอกอะ คือผมหาใช้เวลาบ้านหาบ้านเนี่ย2 วันใน Minecraft นะ มันเช้ามืดเช้ามืด แบบว่าเอาซะแบบว่าผมนี่เกือบหลงทาง แต่ก็เดินมาเจอเหวที่เคยเจอกันตอน part แรกๆครับจำได้ไหมครับผมนั่นแหละ ผมก็เลยจำได้ว่าผมต้องเดินตรงไปผมเลยเดินทางตรงไป เจอเหวปุ๊บผมก็ต้องตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอป่าไม้นะครับ แล้วก็ไปตรงทางนั้นแหละ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เจอหมู่บ้านตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดินมาเจอที่นี่นะครับผม เอาละเราจะต้องเอาท็อตออกได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่เอาออกแล้วกันนะ เพราะว่า ผมจะต้อง confirm ก่อนว่าซอมบี้จะไม่เกิดนะครับ ใช่นะครับ เอ้ย ผมจะต้องวาง น้ำให้ถูกก่อน ถึงจะเอาท็อตออกได้นะครับ เพราะว่า ถ้าวางน้ำผิดแล้วซอมบี้เกิดเนี่ย มันก็จะ น้ำคงไม่ไหลแล้วมั้งมันคงจะไหลแบบ ไหลแล้วมันมั่วๆนะครับ มันก็ไม่สวยนะครับ อะไรอย่างนี้ โอเค วางให้สูงๆจากพื้นหน่อย นี่ก็ทุบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วล่ะ ปักท็อตนิดนึง เดี๋ยวก่อนออกเราก็จะเอาท็อตออกให้หมดเลย โอเค อย่างแรกเราจะน้ำราดให้หมด ทุกทางทุกน้ำมันจะต้องมาบรรจบกันนะครับผม เอาละ อย่างนี้ถูกใช่ไหม ไม่เยอะขวานั้น ก็เกินไปนะบางที โอเค ต่อนะครับ นี่ฟาร์มเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ต้องลองดูก่อนนะ ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ก็แซดเลยนะครับทุกคน โอเค ก่อนอื่นเราต้อง เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งออก ทุบไอ้นี่ทิ้งก่อน อะไรวะ มันคืออะไร คือนี่นะครับ ท็อตก่อน ทุบท็อตทิ้งก่อน ใช่ใช่ โอเค อุดบล็อกนะ อุดบล็อกไว้ ทีนี้ก็โดดลงไปข้างล่างได้เลย โอเค สวย ทีนี้เราก็จะ ปักท็อตก่อน โอเค ปักท็อตรอบๆก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ monster เกิด ต้องป้องกันแบบขั้นสูงสุดนะครับ โอ้โห อย่างนี้ เพราะฟาร์มเราต้องปลอดภัยนะครับ เน้นปลอดภัยนะครับ โอ้ยโอ้ย ลืมไปไม่มีโล่ จะย่อทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ฟันไม่โดนเลย โอเค โดนละ skill ตกไปเลย ไม่ได้เล่น Minecraft นานนะครับ ขี้เกียจ โอเค แมงมุมไม่ตีเราหรอกมั้ง มันไม่ตีเรา เราก็ไม่ต้องตีมัน นอกจากเราอยากจะฆ่ามันจริงๆ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปักให้ทั่วๆนะครับ โอ้ย เอาเยอะไอ้ creeper เวนเนี่ยโอ้โห มาหลายรอบแล้วทุกคนเออช่างมันเถอะภูเขาไม่เป็นไรหรอกซ่อมตัวเองได้ โอเคปักให้ทั่วๆนะครับให้สว่างเลย เพราะว่าที่นี่มันเป็นของผมนะครับของเรา ทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวก็รอให้พวก monster เกิดเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะต้องไปเตรียมการในการเอา hopper มาวางก่อนเพราะว่า ต้องรีบเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดเนี่ยสนุกแน่ครับงานนี้ ก่อนอื่นผมก็จะต้องไปนอนก่อนแล้วกันนะ เพราะถ้าไม่นอนนี่ซอมบี้เยอะแน่ เอาละผมก็จะขึ้นมาต่อเติมตรงนี้แหละรู้สึกว่าฟาร์มของเราเนี่ยใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับฟาร์ม monster เนี่ย นี่ดูก็รู้แล้วมันไม่ได้เรื่องเลยครับ ซึ่งมันแคบไปหน่อยนะครับผมก็จะต้องขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับ เอาละ ขยายเข้าไปนะครับผม โอเคประมาณนี้น่าจะได้เดี๋ยวผมขอ ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมก็ต้องไปเก็บ ผมก็ต้องเอาน้ำไป ต้องเก็บน้ำอ่ะทุกคน ต้องเก็บน้ำใช่ ก็วิธีง่ายคือแค่ผมต่อเข้าไปแล้วผมก็ เอาบล็อกไปอุดน้ำแค่นี้โอ้โหชิวๆนะครับ ต่อทางขึ้นไปโอเคแค่ผมจะต่อทางขึ้นไปก่อน โอเค ผมก็ต้องขึ้นมาข้างบนตรงนี้มันก็จะใกล้จะมืดอีกแล้ว ซึ่งก็ช่างมันไว้ก่อนนะครับโอเค ก็ ขยายห้องนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งขยาย เอาละเดี๋ยวผมค่อยๆโรยตัวลงไปแล้วกันนะ โอเค เจ็บนิดนึงไม่เป็นไร ถ้าบล็อกหมดก็คือตายนะครับ ใช่ผมก็ต้องรีบต่อให้บล็อกมันพอดีนะครับ ผมขุดมาเนี่ย ตอนนี้เราแค่ปูพื้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยบอกว่าเนี่ยปูพื้นเสร็จเนี่ยผมก็จะตัดจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งฟาร์มเรายังใช้ไม่ได้ผลนะ แต่ส่วนข้างล่างเนี่ยส่วนพวก hopper พวกเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปนึงนะ มันมืดเกินนะครับผมต้องปัดท็อตแล้ว ส่วนหนึ่งเนี่ยอีกอย่างผมก็จะต้องรีบลงไปข้างล่างก่อน เมื่อกี้ผมตายนะครับเลเวลเลยเหลือ3เพราะว่า ผมยืน AFK ไว้ไงไม่ยืน AFK ไว้หรอกคือผมออกเกมแล้ว เพราะบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเป็นอะไร บางทีตัวละครหรือตัวละครข้างในนั้นมันทำงานอยู่นะครับผมก็ ซึ่งซอมบี้มันก็ยังเดินเพ่นพ่านในนั้นเข้ามาปุ๊บผมโดนมาตีตายแล้วนะครับ ลองดูรอบๆก็ creeper มาระเบิดเข้ามาข้างในนะครับประตูก็แตก2บาน อะไรอย่างนี้ เละทุกคนสภาพมันคือเละเลยอะ ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วแต่ต้อง ใช้ดินใช้หินซ่อมแล้วกันนะไม่มีแบบ บล็อกคอนกรีตนี่หมดแล้วทิ้งหมดแล้วนะครับเพราะนึกว่าจะไม่ได้ใช้ โอเค ปักตรงนี้เพาะเรียบร้อยนะครับ เด็กที่หนึ่ง ต้องไปที่หนึ่ง โอเคเดี๋ยว จะได้ปะวะ อย่างนี้แล้วกันครับ อย่างนี้ไงดีวะ ต้องไงดี ขึ้นอย่างนี้นะ โอเคขึ้นแล้ว มันผมต้องต่ออีกหลายทางเลยเนี่ยอีก2ที่เอง โอเคเดี๋ยวต่ออีก2ที่ก็เสร็จ แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปก็กันนะต้องการประหยัดเวลานะครับโอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมันค่อนข้างนานไปหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเลยนะครับผม ก็ถ้าดีครับแชร์ให้คนอื่นดูด้วยกันนะครับเพื่อให้ช่องผมนั้น มีผู้ติดตามขึ้นมาตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม102คนแล้ว นะครับผมไม่รู้นะอาจจะลดหรือจะเพิ่มก็ไม่ใครรู้เหมือนกันนะ เพราะบางทีจำนวนผู้ติดตามก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆผมก็ไม่เข้าใจหรอก โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ